ได้เห็นการเดินหน้าของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ เรื่องที่ขับเคลื่อนการถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นการเผชิญหน้ากันแหละครับระหว่างนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหาร จริงๆเวลาของทรัมป์ในทำเนียบขาวนี่ก็เหลือไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามันจะเป็นหนึ่งอาทิตย์ที่มันจะเต็มไปด้วย action เต็มไปด้วยการเผชิญหน้ากันเลยนะครับเพราะว่าการที่สภาผู้แทนราษฎรวันนี้นะครับ จะมีการลงมติเพื่อที่จะถอดถอนทรัมป์นะ ก็เท่ากับว่า เกิดจะไม่มีการปล่อยให้ทรัมป์จะมีอยู่อย่างสงบละถึงแม้ว่าจะพ้นจากตำแหน่งที่ทำเนียบขาวแล้วก็ตามนะครับซึ่งถ้ากระบวนการนี้มันจะเกิดขึ้นจริงมันก็ต้องเกิดขึ้นหลังจากที่ทรัมป์
ค่ะ
พ้นจากตำแหน่งแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการถอดถอนย้อนหลังเนี่ยคำถามก็คือว่ามันจะมีผลอะไรกับทรัมป์ในแง่ทางด้านการเมืองแค่ไหน
ค่ะแต่ก็น่าจะมีผลในเชิงสัญลักษณ์อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็คงจะทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องรู้สึกว่าเสียกำลังใจและอาจจะถูกตัดโอกาสเพื่อที่จะลงสมัครแข่งขันเป็นประธานาธิบดีในครั้งที่2นะคะถ้าต้องเข้าสู่กระบวนการถอดถอนจริง แต่ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นก็คือทางสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติแล้วก็ผ่านนะคะเพื่อที่จะ ขอให้ไมค์เพนซ์ ใช้อำนาจพิเศษหมายเลขที่ 25 เพื่อที่จะถอดถอนทรัมป์แต่ว่าไมค์เพนซ์เนี่ยปฏิเสธไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ก็คงเป็นญัตติที่มีผลในเชิงสัญลักษณ์ซะมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าไมค์เพนซ์ไม่เดินหน้าทำตามญัตตินี้มันก็ไม่มีผล นะครับญัตติที่จะเกิดขึ้นภายใต้ บทแก้ไขที่ 25 นะครับหรือที่เรียกกันว่า 25th Amendment นั้น คือเปิดทางให้รองประธานาธิบดี และเสียงส่วนใหญ่ในคณะรัฐมนตรีเสนอสภาคองเกรส ว่าประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้แล้วไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับแล้วก็ให้รองประธานาธิบดีก็คือไมค์เพนซ์ในกรณีนี้นะครับขึ้นมาทำหน้าที่แทนแต่ไมค์เพนซ์ก็ไม่หัด กับเจ้านายละนะครับก็ทำหนังสือไปถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรก็คือนางแนนซี่เปโลซี เพียงไม่กี่ชั่วโมงนะก่อนที่จะมีญัตตินี้ออกมาพูดชัดเจนเลยว่าจะไม่มีการดำเนินการตามที่จะถูกร้องขอ
ใช่ค่ะและทางโดยจดหมายที่ทางไมค์เพนซ์เขียนบอกว่าก็เหลือเวลาอีกประมาณ8วันที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะอยู่ในตำแหน่ง และก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นการดำเนินการที่เหมาะสมสำหรับประเทศถ้าจะไปเดินหน้าถอดถอนโดยใช้อำนาจพิเศษหมายเลขที่ 25 หรือว่าบทแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะเห็นว่าก็คงจะต้องเดินหน้าบริหารประเทศไปตามครรลองของรัฐธรรมนูญต่อไปค่ะแต่ว่าแน่นอนสภาผู้แทนราษฎรก็จะไม่หยุดเท่านี้
ครับ
อย่างที่คุณเทพชัยอธิบายไปก็คือก็จะเดินหน้าเพื่อที่จะอภิปรายนำไปสู่การถอดถอน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ล่ะค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวในสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
และถึงนาทีนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าเพนซ์ก็ยังแสดงท่าทีว่ายืนเคียงข้างกับโดนัลด์ทรัมป์ จนถึงนาทีสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทั้งคู่ก็ต้องออกจากทำเนียบขาวพร้อมกันในวันที่ 20 มกราคมนี้นะครับ ในหนังสือที่ทำถึงนางเปโลซี่นะครับ เพนซ์เขาพูดชัดเจนว่า ย้อนไปตั้งแต่ตอนที่เขาโดนแรงกดดัน ให้ทำหน้าที่เป็นประธานของการประชุมร่วมของสภาคองเกรสนะครับแล้วก็มีแรงกดดันจากโดนัลด์ทรัมป์นั่นแหละให้ทำหน้าที่เกินของการเป็นประธานโดยการที่จะไม่รับรองผลการเลือกตั้งที่ให้ไบเดนชนะการเลือกตั้งนะครับไมค์เพนซ์บอกในหนังสือที่ส่งถึงนางเปโลซี่ว่า ผมไม่ยอมต่อแรงกดดันให้ทำเกินหน้าที่ ที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เพื่อต้องตัดสินผลการเลือกตั้ง และผมก็จะไม่ยอมต่อความพยายามของสภาผู้แทนราษฎรที่ต้องการเล่นเกมการเมืองในเวลาที่ประเทศกำลังเผชิญกับวิกฤตนะครับ และถ้าไมค์เพนซ์บอกว่าถ้าเขาเดินหน้าตามที่สภาผู้แทนราษฎรต้องการก็คือ ให้ทรัมป์พ้นจากตำแหน่งไป สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นตัวอย่างที่แย่มากนะครับนี่คือเหตุผลของไมค์เพนซ์ที่บอกกับประธานสภาผู้แทนราษฎร แนนซี่เปโลซี่ว่าทำไมเขาจึงไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ตามที่สภาผู้แทนราษฎรต้องการภายใต้บทแก้ไขที่ 25 นี้ได้
ก็หมายความว่าไมค์เพนซ์จะไม่ยอมใช้อำนาจบริหารเพื่อที่จะกดปุ่มไฟเขียวให้ใช้อำนาจตามมาตราพิเศษที่ 25 แต่แน่นอนว่ากลไกของสภาเดินหน้านะคะ อย่างคะแนนที่เห็นในจอก็คือ 223 ต่อ 205 หมายความว่าสสจากพรรครีพับลิกันจำนวนหนึ่งก็เห็นด้วยนะคะว่าควรที่จะต้องเดินหน้ากระบวนการถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งตรงนี้เป็นสัญญาณที่ได้เห็นถึงเสียงที่แตกต่างออกไปสำหรับพรรครีพับลิกัน เพราะว่าถ้าเทียบกับการถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในระลอกแรกเนี่ยจะเห็นเสียงของพรรครีพับลิกันนี่รวมกันเป็นหนึ่งเลยนะคะเพื่อปิดกั้นไม่ให้เดินหน้าในญัตติเรื่องนี้ แต่ว่าครั้งนี้ ทางผู้นำของพรรคเดโมแครตและรีพับลิกันก็บอกว่าขอให้เป็นการลงเสียงตามสามัญสำนึก เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าตัดสินใจกันได้อย่างอิสระเลยนะคะสำหรับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ในความเป็นจริงมีทั้งสสแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาของพรรครีพับลิกันหลายคนนะครับแล้วก็บางคนก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่ประกาศจุดยืนชัดเจนว่า เห็นด้วยกับกระบวนการถอดถอนทรัมป์ ซึ่งก็หมายความว่ามันจะมีเสียงแตกในพรรครีพับลิกันในเรื่องนี้แหละแล้วก็ทรัมป์ก็คงจะมีคำถามในใจนะครับว่าตกลงแล้วผมจะถูกพวกคุณทิ้งแล้วหรือว่ายังไงนะครับ
ค่ะซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่ได้เห็นการไต่สวนการพิจารณาเรื่องการถอดถอนในสภาผู้แทนราษฎร ขั้นต่อไปก็คือจะต้องไปถึงวุฒิสภานะคะและถ้าได้เสียง2ใน3เนี่ยแหละค่ะก็จะนำไปสู่ขั้นตอนต่อไปแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็อาจจะไม่ทันเวลาที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังอยู่ในตำแหน่งแล้วจะได้เห็นการถอดถอนจริงแต่ว่าความเคลื่อนไหวก็น่าจะเกิดขึ้นได้ในเชิงสัญลักษณ์ค่ะ